ปปช.ไปโพสต์ข้อความ นะ เชิญชวนให้ประชาชนนั้นโปร่งใสโดยใช้ข้อความว่าสร้างสังคมให้โปร่งใส ไร้การทุจริต เริ่มได้จากพวกเราคนไทยทุกคน ปรากฏว่าพอโพสต์ข้อความนี้ลงไปปั๊บ เจอศอกกลับ <laughs> คือประชาชนเนี่ย comment ต่อปปช.เยอะ แล้วก็เชื่อว่าเป็นการ comment ในลักษณะที่เป็นเชิงลบต่อปปช.ทำให้ปปช.นั้นต้องปิดการ comment อย่างคุณวีระสมความคิดเนี่ยนะไปโพสต์บอกว่า มันก็ต้องสร้างอะไรนะ ความโปร่งใสเนี่ย นะสร้างตัวเองให้โปร่งใสซะก่อน นะเป็นแบบอย่างที่ดีทำนองเนี้ยนะแล้วก็คงจะพูดถึงการเปิดเผยเอกสารเรื่องนาฬิกาบิ๊กป้อม นะที่ศาลปกครองมีคำพิพากษาหรือคำสั่งไปแล้วแต่ปปช.ก็เปิดไม่หมดอะไรทำนองนี้แหละครับ อันนี้ก็คือข้อความที่คุณวีระ comment เข้าไปแล้วก็มีประชาชนคนอื่นที่ comment ต่อปปช.ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าถึงพริกถึงขิง มันแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในองค์กรนะเรื่องนี้นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ในความเห็นของผมนะอยากจะเรียนปปช.ว่าอย่าไปปิด comment นะครับการที่เราจะเป็นองค์กรปราบปรามการทุจริตและคอร์รัปชันต้องรับฟังความคิดเห็นทุกภาคส่วน นะครับไม่ว่าจะเป็นเชิงลบหรือเชิงบวกต่อปปช.ต้องรับฟังครับ มิฉะนั้นท่านจะไม่รู้ตัวเอง มิฉะนั้นท่านจะไม่รู้ว่าประชาชนเขาคิดอย่างไรกับท่าน มิฉะนั้นท่านก็จะไม่รู้ว่าปัญหาของประชาชนที่มันเกิดขึ้นจริงในสังคมนั้นมันคืออะไรเราจะรู้ในเฉพาะหลักการหรือทฤษฎีและสิ่งที่เราทำอยู่ แต่ความจริงในโลกของความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะฮะ การทุจริตคอร์รัปชันในบ้านนี้เมืองนี้ มันต้องเริ่มจากตัวเองจริงๆถ้าเราจะทำให้โปร่งใสถูกไหม รองเลขาป่ะของปปช.ก็เคยมีปัญหาไม่ใช่หรือ อันอย่าไปปฏิเสธความจริง นะอย่าไปปฏิเสธความจริง ต้องยอมรับความเป็นจริงและยอมรับการติชมจากภาคประชาชน การไปโพสต์ข้อความอย่างนี้เพื่อจะสอนคนอื่น แต่พอคนอื่นสอนเราบ้างเรากลับปิด ฟังไม่ได้ รับฟังไม่ได้โดยการปิด comment ปิดจริงไม่จริงผมไม่ทราบนะผมดูจากข่าวนี่แหละ นะครับแต่ถ้ามันเป็นจริงว่าปปช.ปิด comment จากภาคประชาชนก็ไม่ได้ต่างไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาที่เคยโพสต์ข้อความเสร็จแล้วพอประชาชน นะ โพสต์เข้ามาบ้างต้องปิดหนี comment เลยก็ไม่อยากจะให้เป็นอย่างนั้นในยุคสังคมประชาธิปไตย ครับประเด็นนี้เลยเอามาฝากกันแบบสั้นๆนะครับปปช.อย่าปิด comment เป็นอันขาด เมื่อเปิดใจในการที่จะสั่งสอนประชาชนหรือชี้ชวนหรือเชิญชวนประชาชนแล้วนะเราต้องให้ประชาชนนั้นชี้นำเราได้ แสดงความคิดเห็นเราได้แม้จะเป็นถ้อยคำที่รุนแรง นะครับ โดนใจ นะเจ็บแสบ ตรงกับความจริงบ้าง นะ ก็ต้องยอมรับครับ ว่านั่นคือเสียงของภาคประชาชนครับ วันนี้ขออนุญาตใช้คำนี้ง่าย ๆ นะครับ อย่าปิด comment เป็นอันขาดครับ ไม่ได้ประโยชน์อะไร เปิด comment จะได้ประโยชน์ทุกภาคส่วนครับ ผมจำนงค์ ไชยมงคลไปแล้วครับ สวัสดีครับ